สวัสดีค่ะ วันนี้มา unbox กันอีกแล้ว วันนี้เป็นไพ่นะคะจาก RAM Memory ดูกล่องสิทุกคน ดูฟอยล์สิทุกคน ดูเล่นแสงสิทุกคนยิ้วกล่องลื่นปืดอะกล่องฟอยล์นะคะ แล้วก็มาพร้อมคู่มือ เปิดมาด้วยคุณแม่พาเมล่านะคะ ก็น้องหมาของแก อุ้ยสีน่ารักมากเลยสีแม่ไหลไพ่ลื่นอีกแล้วอะสีชมพูแบบพาสเทลนะคะ ไพ่ลื่นแบบ ลื่นลืมอะลื่นมาก สีน่ารักจังเลย Rainbow Hologram โอ้ ข้างหลังก็สวยดูสิ เหมาะกับแม่มดอย่างเราปะ PVC แต่แบบ ฟังเสียงเลยแกดูหน้า Hanged Man ดิ แอะไม่ไหวแล้วเด้ ลื่นจนคอย่นเลยเห็นไหมอุ้ย คือแบบแค่จับปุ๊บขึ้นมาก็แบบลื่นแล้วอะแบบเนี้ยลื่นอะแบบไพ่ไม่ติดขึ้นมาด้วยอะเออสำรับนี้แบบ สวยนะเนี่ย คือขอบถึงแม้ว่าจะเป็นขอบขาวอะแต่พอมันเป็นสีชมพูแบบมิลกี้แบบเนี้ย มันน่ารักมากเลย สับมันอยู่นะแก ใครที่ชอบสับนะคะ ไพ่ลื่นๆเนี่ย แบบตอบโจทย์มาก ลองบอกจุดแข็งของตัวเองมาหน่อยสิสองใบก็ได้ เอาละ เมื่อกี้ไพ่กระเด็นก็ใบนี้นะ อันนี้ก็จุดแข็งของตัวเองก็ใบนี้เหมือนกัน อันนี้เราตีต่างเองเนาะ ด้วยความเป็นไพ่ห้าไม้เท้าอ่ะ มันจะหมายถึงว่าการปกป้องเหตุผลของตัวเองหรือว่าการปกป้องจุดยืน การที่เราต้องรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ท่ามกลางสงครามหรือท่ามกลาง Red Ocean อะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราอ่ะจะคล้ายๆเป็นไพ่ Rider Waite Smith เหมือนกัน แต่เราเองก็มีความ unique ไม่เหมือนกันนะ เธอลองดูไหม แล้วก็มีไพ่ขยายปุ๊บขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถ้วยก็คือว่าเราอ่ะมีเสน่ห์มากนะ เออ แล้วเราก็คุยเก่งด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเธอเปิดใจให้เราลองได้ perform อ่ะ แล้วเธอจะรักเรานี่กรีดลงโต๊ะเรากรีดไม่สวยนะ เราเป็นคนกรีดไม่สวยอะแต่แบบไพ่สีแบบน่ารักมาก โอเคอะเออชอบชอบเลยล่ะ ชอบเลยล่ะ อุ้ยแม่มัน Shadow Card เป็น The Sun นะทุกคน เออ สดใสซาบซ่า